สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Lee Sin ภายใน 3 นาที ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Passive การโจมตีหลังจากการใช้ skill จะตีเร็วขึ้น 2 ครั้ง แถมช่วยเด้ง energy ให้ด้วยนะ skill Q ปล่อย skill shot ออกไปแปะศัตรูไว้ กดอีกทีเพื่อพุ่งไปหา โดยยิ่งศัตรูเลือดน้อย damage ก็จะยิ่งแรง skill W กดใส่ unit ฝั่งเราเพื่อพุ่งไปเกาะ หรือถ้าเป็นแชมเปี้ยนจะได้โล่มาด้วย กดอีกครั้งเพื่อทำให้การโจมตีหรือใช้ skill สามารถดูดเลือดได้ skill E ทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆตัว กดอีกครั้งเพื่อ slow พวกเขา skill ulti เตะศัตรูที่ปากพล่อยจนลอยไปยังทิศทางที่ต้องการ ถ้าเตะไปโดนศัตรูตัวอื่นจะทำ damage เพิ่มตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่ศัตรูตัวแรกมี เวลาเล่นให้อัพ skill W มาช่วยฟาร์มก่อน จากนั้นค่อยอัพ skill Q ตามด้วย W แล้วก็ E ส่วน ulti ถ้าอัพได้แล้วก็อัพเลย ให้ใช้ Conqueror ฆ่าและเลือดเด้ง เก็บ stack ตีเร็ว ตีซูเลือดน้อยแรงขึ้น ส่วนรองให้ใช้ skill ดูดเลือดแล้วก็ดูดเลือด จากนั้นเป็น Attack Speed Damage และเกราะ Conqueror จะทำให้การโจมตีหรือการใช้ skill ใส่ตูมันเก็บ stack ไว้ โดยแต่ละอันจะเพิ่ม damage ของเราไปเรื่อยๆ จนเมื่อครบ 12 stack จะทำให้เราดูดเลือด 9%จากความเสียหายทุกอย่างที่ทำใส่ศัตรู จะใช้ smite สีแดงสีฟ้าก็เลือกเอาเลยตามใจชอบ โดย smite สีแดงจะทำให้ศัตรูที่โดนเรากด smite ใส่ตีเราเบาลง แถมเรายังทำ damage ใส่เขาได้แรงขึ้น ส่วน smite สีฟ้าจะทำ damage แล้วก็ slow พวกเขา จากนั้นก็ตามด้วย Goredrinker เอาไว้ทำ damage บวกดูดเลือดตอนอยู่ใน fight Ravenous Hydra เอาไว้ฟาร์มบวกเพิ่ม damage Black Cleaver เอาไว้ลดเกราะของศัตรูจะได้ตีแรงขึ้น Death's Dance เอาไว้ช่วยยืนใน fight ต้องนั้นก็ตามสถานการณ์ส่วนรองเท้าถ้าไม่เป็นรองเท้าลด cooldown ก็รองเท้าเพิ่มเกราะรองเท้าต้าน CC combo ที่1 Insect แปะ skill Q ไว้ พุ่งเข้าไป วางวอร์ดไว้ด้านหลังของศัตรู กด W ไปที่วอร์ดแล้วก็อีกกือ combo ที่2 Quick Flash กด ulti ที่ตัวศัตรู แล้วแฟดไปยังทิศทางตรงข้ามกับฝั่งที่ต้องการให้ศัตรูลอยไป combo ที่3 Chinese Insect กดวางวอร์ดไว้ด้านหลังของศัตรู กดแฟดตามด้วย W ไปที่วอร์ดโดยทันที แล้วก็ตามด้วย ulti โดยสามารถเพิ่ม skill Q ไปก่อนหรือหลัง combo ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ เวลาเล่นให้รีบฟาร์มจนเลเวล 3 แล้วก็ให้ไปหา lane gank ถ้าตามไม่ได้ก็ให้ไป base หรือไม่ก็ไปฟาร์มต่อ ใน team fight พยายามเตะตัว key ของศัตรูมาหาฝั่งเรา แล้วมันก็ฆ่าทิ้งซะเลย ถ้าเกิดอัดนะ เวลา gank ไม่ต้องรีบใช้ skill Q รอให้มั่นใจว่าโดนก่อนค่อยใช้ skill แล้วตีให้ครบ 2 ครั้ง อย่ารีบใช้ ulti ให้ดูเพื่อนด้วยว่าทำอะไรอยู่ ตอนนั้นกับศัตรูให้เก็บ skill 2ไว้ใช้จังหวะสุดท้ายเพราะยิ่งเลือดน้อย skill นี้จะยิ่งแรง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า เอ็นโน